จะเป็นรุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ กำลังไฟจะอยู่ที่ สี่พัน วัตต์ โอเค ตอนนี้ สินค้ามาถึงเราแล้วนะครับ แล้วก็เราได้ทำการต่อตรงเข้าตรงนี้นะครับ จริงๆ ถ้าสมมติว่าเราติดฝาครอบเขาจะทำสัญลักษณ์บอกเลย เอ็น แอล โอเค เราก็จะต่อเข้านี่นะครับ สอง สองตัวล่างสุดนะครับ ต่อตรงกับเบรกเกอร์ของ SHOPKLUB นะครับ โอเค ทีนี้ก็ พอเราต่อเสร็จเราก็เปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ของเครื่องนะครับ ไฟก็จะขึ้น เดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นการทำงานของปั๊มลมนะครับทำงานได้ปกติดี ต่อไปก็ จะเป็นในส่วนของมอเตอร์นะครับ ตัวเครื่องใช้งานได้ปกติดี ระบบไฟไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบตัวเครื่องนะครับ ยังอยู่บน ไม้พาเลทนะครับ ที่จะส่งมาจากจีน ในสภาพโดยรวมนะครับ ตัวเครื่องเขาก็จะมีล้อ ล้อหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น เป็นล้อที่ลูกค้าต้องไปประกอบเองนะครับ จะมีเหล็ก ชิ้นนี้นะครับ ยาวๆ เสียบ เสียบทะลุไปเลย แล้วก็ใส่ล้อสองตัวนี้นะครับ อ่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของตัวเครื่องนะครับ ทั้งหมด เป็นสายปั๊มลม เป็นหัวตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นสายยาง อันใหญ่ตัวนี้ สภาพเครื่องไม่มีตำหนินะครับ เช็คสินค้าแล้วเรียบร้อย พร้อมส่งนะครับ